I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมตลาดน้ำนะครับมาไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ปาทุนมา100นะครับนะก็จะขอซื้อ ฟีเจอร์ไปเลยแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปนะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับรู้เรื่อง ก็ขอซื้อไปเลยนะครับ750นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเครู้เรื่องครับผม อ่ะไปดูกันเลยนะครับสำหรับ14หมุนนะ โอเคดอกนี้สวยงามครับ เต็มคาราเบลครับวัยรุ่นเฮ้ยดูวายมาโอ้ถือหวานเจี๊ยบแต่คูณน้อยจัดนะครับวัยรุ่นโอ้โห โอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดนะครับแต่โอ้โหดู ตัวคูณน้อยจัดนะครับวัยรุ่นอะไรวะเนี้ย เกินไปวะนะ โอเคสวยอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ มับก็ไปให้อะไรต่อประกาศเจาะโอ้โห เฮ้ยวายมาอย่างเด็ดนะครับวัยรุ่น จัดไปครับผมวัยรุ่นบิ๊กกระจูนะครับนะ <laughs> อ่ะโอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ยว้าวรัวๆเลยนะครับวัยรุ่น โอเคโอเตอร์หวานเจี๊ยบนะครับ อะไรต่อ โอ้โหเต็มคาราเบลนะครับนะ อ่ะโอเคสวยงามครับ โอ้โหว้าวรัวๆอีกแล้วนะครับจังหวะนี้อะไรกับเนี่ย <laughs> ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก รู้เรื่องนะครับเต็มคาราเบล เป็นจังไดเป็นจังไดนะครับนะดอกนี้ถือว่าสุดยอดนะครับวัยรุ่น โอ้โหรู้เรื่องนะครับ <laughs> อ่ะ2,095นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็จบกันมาที่ 2,945 นะครับโอ้โหเจอหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับจัดไปรออะไรนะครับ 2,250 นะครับเบส30นะครับไปรุ่น มันต้องจัดแบบโจ๊ะพรึมๆนะครับนะ ขอสวยๆแน่ขอสวยๆแน่บักปราบ โอเค จัดไปครับผม โอเคดอกนี้สวยครับคูณน้อยจัดนะครับวัยรุ่น หมาว่ะ อะไรต่อวะเนี่ย โอเคนะครับคูณ6ไปแล้วนะครับจังหวะนี้นะทุกคนนะ เหลือ7หมุนนะครับ โอเครู้เรื่องสวยงามครับ นี่เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะ <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ โอเครู้เรื่องครับ จัดไปครับผมวัยรุ่นโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับนะ โอเครู้เรื่องนะครับ765นะครับดอกนี้นะอ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับวัยรุ่น อ่ะโอเค โอ้โห นี่เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหเกือบขิดไปแล้วเหมือนกันนะครับ มันยังไม่สุดว่ะทุกคน โอ้โหซื้อไป 2,000 กว่านะครับแต่ยังดีนะ เกือบโดนไปแล้วไหมล่ะ <laughs> อ่ะขอซ้ำอีกไม้หนึ่ง 2,250 นะครับ โอเค รู้เรื่องนะครับ <coughs> อ่ะมาดูกันเลยนะครับสลับ12หมุนเหมือนเดิม ขอสวยๆหน่อยบอกปอบมึงเอ้ย เอาแล้วทุกคนเกินไปวะนะเกินไปดู <laughs> โอ้โหหัวเราะแบบแห้งๆนะครับ โอ้โหขอสวยๆหน่อย เออ สวยงามครับ อ่ะโอเคนะครับผม โอ้โห จะมีอะไรมาแจ่มๆหรือเปล่าครับเนี่ย วายมันต้องมี3แถวนะมันถึงจะแตกโหดนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ แบบนี้วายมันน้อยไปนะครับผมว่าเนาะโอ้โห เกินไปวะนะเกินไปเดี๋ยวรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย อ่ะ 1,765 นะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับ โอ้โหดูวายไปอยู่หลังหมดเลยนะครับ โอเคดอกนี้สวยงามครับ สวยดิ มันต้องมาอย่างนี้บ้างทุกคนเอ้ย โอเคเต็มสูบนะครับ นี่เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้โหเกือบไปเลยไหมล่ะนะครับก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง PG สำรองด้วยนะ V2 นะใครยังไม่ได้ไปกดติดตามก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นรู้เรื่อง มึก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 ย่องหนึ่งมึกมึกโอ้โหถ้ามึกลงนี่แตกยับนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่เท่าไหร่ 7,528 โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับวัยรุ่น ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวีดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุ๊บกลูหวานเจี๊ยบ